สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่น้ำตกตาดโตนนะครับ จังหวัดชัยภูมิ ซึ่งถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมของจังหวัด ชัยภูมิแห่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศนะครับในการเที่ยวน้ำตก ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานสลิงนะครับที่ ข้ามน้ำตก ครับตรงนี้ก็จะเป็นเส้นทางที่จะเดินไปยัง น้ำตกนะครับ จากจุดที่จอด รถเดินไปถึงน้ำตกก็ประมาณสามร้อยเมตร ครับนี่ก็จะเป็นข้อมูลบอก ถึงสถานการณ์ของน้ำตกนะครับ น้ำตกตาดโตนตรงนี้นะครับลึกสามเมตร สถานการณ์น้ำปัจจุบันปลอดภัยนะครับ อุทยานแห่งชาติตาดโตนนะครับซึ่งมีแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นน้ำตก ที่ขึ้นชื่อก็คือ น้ำตกตาดโตนนะครับถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัด ชัยภูมินะครับมีน้ำไหลตลอดทั้งปี ตัวน้ำตกสูงประมาณหกเมตรกว้างประมาณห้าสิบเมตร ธรรมชาติบริเวณเหนือน้ำตกเป็นลานหินกว้าง เหมาะแก่การพักผ่อนหย่อนใจเล่นน้ำและชมวิวในธรรมชาติบริเวณด้านล่างมีน้ำตกมีธรรมชาติที่สวยงามนะครับประกอบไปด้วยแอ่งน้ำลำธารโขดหิน และพันไม้ชนิดต่างๆนะครับขึ้น อย่างหนาแน่นนะครับทำให้บรรยากาศร่มรื่นนะครับอุทยานแห่งชาติตาดโตนได้รับการปรับภูมิทัศน์บริเวณน้ำตก รวมทั้งบริเวณพื้นที่ให้บริการอื่นๆนะครับเพื่อให้เกิดความสวยงาม ไว้บริการนักท่องเที่ยวในการเดินชมธรรมชาติและนั่งพักผ่อนหย่อนใจสร้างความประทับใจแก่นักท่องเที่ยวผู้มาเยือนนะครับ ปัจจุบันมีนักท่องเที่ยว ให้ความสนใจเข้ามาเที่ยวชมเป็นจำนวนมากนะครับและเพิ่มขึ้นเป็นลำดับทุกๆปีนะครับโดยเฉพาะในวันหยุดและเทศกาลต่างๆการเดินทางก็สะดวกสบายนะครับโดยเฉพาะช่วงนี้เป็นวันที่หนึ่ง นะครับวัน หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดถือว่าเป็นการเฉลิมฉลองปีใหม่นะครับผมก็มาชมนะครับมาเดินดูบรรยากาศของน้ำตกตาดโตนนะครับ นะครับ การเดินทางก็มาง่ายสะดวกครับถนนลาดยางตลอดสายอยู่ห่างจากตัวจังหวัดชัยภูมิเพียง ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับ แถมมาเที่ยวที่นี้นะครับก็ยังสามารถไปเที่ยวยัง แหล่งท่องเที่ยวที่ใกล้เคียงได้อีกนะครับอย่างมอหินขาวนะครับพระธาตุชัยภูมิ ก็จะเป็นจุด ชมวิวจุดถ่ายรูปของน้ำตกตาดโตนนะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับมาปูเสื่อปูสาดนั่งพักผ่อนหย่อนใจนะครับรวมทั้ง ลงเล่นน้ำได้เป็นบางจุดนะครับ อากาศถือว่า ก็ตรงนี้ร่มรื่นนะครับ นะครับลักษณะของน้ำตกตาดโตนนะครับก็จะเป็นก้อนหินก้อนใหญ่ก้อนเล็กนะครับตรงนี้ก็จะเป็นชะง่อนหินนะครับหรือที่ว่าเรียกว่าตาดนะครับก็มีน้ำ ไหลลงมานะครับจากที่สูงลงสู่ด้านล่างนะครับ ทำให้เกิด น้ำตกนะครับ ตรงด้านบนก็จะเป็นลาน หินกว้างนะครับเป็นลานที่ นักท่องเที่ยวสามารถลงไป อาบน้ำได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นน้ำตกที่มีน้ำไหล ตลอดทั้งปีนะครับ ก็ถือว่า ปริมาณน้ำจะมากจะน้อยนะครับขึ้นอยู่ตามฤดูกาลแต่ว่ามีน้ำตกตลอด ปีนะครับ